มาแล้วนะครับ สีที่หลายหลายคนตามหานะครับ กับเจ้าตัว Civic FC เทาแลมโบนะครับ ก็จัดส่งมาให้เรียบร้อยอีก 1 คันนะครับ เป็นตัว 1.8e และเป็นตัวโฉม minor change นะ ปี 19 แท้ๆนะครับ กับเดิมเนี่ยเป็นสีบรอนซ์เงินใช่ไหมฮะสำเนาลงเทา และเราก็มีการทำให้ใหม่นะครับ เป็นตัวเทาแลมโบแบบเต็มระบบนะครับ ทั้งภายนอกและภายในนะไว้ง่ายเนี่ยได้ไปนะครับสวยๆแบบจากทางต้นตาลอีกแล้วนะครับอ่ะขออนุญาตพาชมชุดแต่งดีกว่าเป็นอย่างไรนะครับ ก็เหมือนเดิมเนาะเป็นสไตล์ Type R ใช่ไหมฮะกระจังหน้า Type R นะครับตัวกันชนรอบคัน Type R นะครับล้อแม็กเบิกใหม่ก้านวายขอบ 18 พร้อมยางลาย soft แลนเซล 009 นะครับ ช่วงล่างจัดทรงให้เรียบร้อยเหมือนเดิมนะครับ แก้มส้มติดตั้งให้ใหม่แบบนี้นะครับ ใส่สเกิร์ต Type R ขนาดใหญ่ทำสีเป็น two-tone คือดำเงา black high gloss ตัดกับตัวรถสีเทาแลมโบแบบนี้ โอ้โหบอกเลยว่าช่างเข้านะครับ แล้วก็ตัวล้อเป็นสีดำใช่ไหมฮะ ลิ้นหน้าดำนะครับ แอบใส่แบบปั๊มเขียวเล็กๆให้แล้วกันนะ ถ้าใครไม่ชอบเปลี่ยนสีได้หรือว่าถอดออกได้นะครับ ผมเนี่ยใช้วิธีการยึดแบบยึดน็อตนะ บางคนบอกว่าเฮ้ยใส่แบบนี้อันตรายนะครับ ผมก็เอ้ยเมื่อก่อนจริงแหละ ถ้าเผื่อยิงซิลิโคนเนี่ยบางครั้งนะครับซิลิโคนเจอความร้อนอาจจะละลายได้นะครับ แต่วันนี้เราใช้การยึดน็อตนะครับ ซึ่งมีมาตรฐานที่แน่นหนากว่าอยู่แล้วนะครับทำให้ขับไปเถอะนะครับยาวๆเลยไม่ต้องกลัวมันจะหลุดเนาะ ต่อมาด้านท้ายดีกว่าสปอยเลอร์หลังใส่ให้ใหม่นะครับ มาพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 แบบนี้เฮดแดงด้านหลังก็อัปเกรดให้ใหม่ใช่ไหมฮะ ไฟท้ายเดิมโรงงานเป็นสไตล์นะครับตัว C แต่ว่าเรามีการทำนะครับ wrap สีชาเข้าไปให้ เพิ่มความดุดันเข้าไปนี่นะครับด้านหลังนะครับอลังการอีกแล้วนะครับ ชุด Type R แบบเต็มระบบเนาะ diffuser ขนาดใหญ่นะครับปลายท่อ 3 ท่อทรง F1 แบบนี้โอ้โหโคตรซิ่งโคตรเฟี้ยวเลยนะอ่ะต่อมาดีกว่านะครับแล้วสีเนี่ยมันฉ่ำมากเพราะเพิ่งทำมานะครับใหม่ๆเลยอ่ะนี่นะครับเห็นไหมภายในนะครับสีเทาแลมโบแบบเต็มระบบนะครับสติกเกอร์ของเดิมโรงงานยังอยู่นะครับถ้ามันมีก็ต้องเก็บไว้นะครับหรือจะเป็นพวกเม็ดโอเม็ดอาร์นะครับเห็นไหมอันนี้คือรถเดิมๆนะสวยๆนะครับบางคนบอกเฮ้ยรถมีอะไรมาหรือเปล่าแล้วไปกลับสีไม่ใช่นะครับรถเดิมๆนี่แหละนะครับแต่ว่าเรามีการทำเพื่อความสวยงามให้มีความ ตรงตามเทรนด์นะวันนี้แล้วกัน นะครับที่สำคัญเนี่ยสำเนาเดิมก็เป็นสีเทาด้วยนะครับไม่ต้องแจ้งเปลี่ยนสีเลยนะครับอ่ะถัดมาดีกว่านะครับภายในนะครับรุ่นนี้รุ่น E นะครับเจ้าของเก่าบังเอิญว่าอัปเกรดเบาะหนังมาแล้วนะครับสีดำแบบนี้เนาะแล้วก็เลขไมล์ไม่ได้เยอะด้วย 126,000 กิโลเองนะครับไมล์แท้นะไม่มีการกลับไม่มีการกอนะครับอ่ะขออนุญาตนิดนึงส่วนตัวเฮ้ยนี่ซีวิกเนี่ยข้อดีคือถ้าผู้หญิงขับนะครับดึงเข้ามาหาได้ด้วยนะครับเผื่อว่าใครที่ตัวเล็กๆใช่ไหมฮะหรือผู้ชายขับซิ่งๆนี่เอาขึ้นเอาลงได้แบบเต็มที่เลยนะฮะเพื่อนผมอ่ะคนหนึ่งเขาชอบเอาลงแบบสุดๆ แล้วถอยบ่อยแบบไกลๆอ่ะคือก็ไม่แน่ใจว่าเฮ้ยมันขับถนัดเหรอเขาชอบแบบนี้แต่ผมไม่ถนัดนะผมชอบแบบนี้กลางๆพอแต่ว่ารุ่นนี้นะครับตอบโจทย์เพราะว่าเขามีการปรับแบบ4ทิศทางเลยเนาะเดินหน้าถอยหลังได้นะครับแล้วก็ขึ้นลงได้นะครับต่อมา Defi หล่อๆ6ตัวนะครับใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็ไม่มีการตัดต่อสายไฟด้วยนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถอ่านค่าได้จริงนะครับทุกตัวเลยถัดมาดีกว่านะครับรุ่นนี้ตัวโฉม minor change แล้วจะมีกล้องมองหลังมาให้นะรุ่นเก่าตัว E ไม่มีให้นะครับและอีกอย่างหนึ่งคือ cruise control ด้วยนะครับ รุ่นเก่าตัว E ไม่มี cruise control ให้นะครับแต่รุ่นนี้มีเรียบร้อยนะถามว่าจำเป็นไหมนะครับก็ อาจจะไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเหลือดีกว่าขาดไง นะครับอ่ะถัดมาดีกว่านะครับห้องเครื่องไหมอุ้ยพลาสติกนี่ยังไม่ได้แกะด้วยนะพลาสติกตัวเปิดฝากระโปรงหน้านะครับมาดูเครื่องยนต์ดีกว่าว่าเป็นแบบไหนนะครับคันนี้ 1.8 EL นะครับ iVTEC ดูแลง่ายไม่จุกจิกนะฮะอ่ะเห็นไหมห้องเครื่องของผม ก็ถ้าคนไม่รู้เนี่ยมันดูสวยงามนะครับกลืนตาไปเหมือนตัวเทาแลมโบจากโรงงานเลยนะครับ ภายนอกที่เราเห็นได้เนี่ยผมจะทำให้เป็นตัวเทาแลมโบทั้งหมดนะครับฝาโปรงนะครับเช่นกันแต่ว่ายกเว้นสติกเกอร์นะครับของเดิมโรงงานอยู่ยังไงต้องอยู่อย่างเดิมนะนะครับก็ยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับ มาฟังราคากันดีกว่าเนาะนะครับคราวนี้ 1.8e นะครับมาพร้อมโฉม minor change แล้วปี 2019 เนาะชุดแต่ง Type R แบบเต็มระบบนะครับล้อมล้อแม็กเบิกใหม่ยางใหม่นะครับ part รอบคันเบิกใหม่แบบนี้นะครับ Defi 6 ตัวกับเลขไมล์น้อง 120,000 กิโลนะครับที่สำคัญทำสีมาให้แบบตรงใจวัยรุ่นแน่นอนนะครับในราคาค่าตัวน้องเพียง 629,000 บาทเท่านั้นนะครับวันนี้ใครยังอยากขับโฉมนี้นะครับบอกเลยว่าเอื้อมถึงแล้วนะ เพราะราคามันเหมือนโอ้โหว่าจับต้องได้แล้วล่ะนะครับเข้าถึงได้แล้วนะครับที่สำคัญเนี่ย ซื้อสดก็ได้ หรือจะผ่อนก็ได้ ถ้าผ่อนผมก็มีบริการไฟแนนซ์ให้ทุกที่ทุกเทศเหมือนเดิมนะครับ และสุดท้ายซื้อต้นตาลต้องได้ รถแต่งเท่มีสไตล์กว่าใครๆ แน่นอน